เอาละครับพามาที่เวทีมวยราชดำเนินนะวันนี้เป็นคิวของศึกเพชรยินดีครับช่อง True4U นะถ่ายทอด4คู่แรกแล้วก็อีก4คู่หลังก็ 2 ทุ่มครึ่งครับก็ไปรับชมได้ทางเพจมวยเด็ด789ก็มีการคู่มวยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะป่วยมั่งถอนมั่งนะฮะอ่ะไปดูหน้ากระดานกันหน่อยเหลือไม่เกิน2 นาทีนักมวยชั่งจริงนะครับ นี่พร้อมแล้วน้อยมันโป่งนี่พร้อมที่จะให้มวยเด็กวันนี้เลยนะรอสักครู่นะพร้อมที่จะขายน้ำพริกด้วยนะครับ นะเอามาดูคู่มวยวันนี้นะครับวันที่ 21 มีนาคม 2567แม่เดินทางมาเร็วแล้ว 21 แล้วศึกเพชรยินดีครับจัดโดยเสี่ยโบ๊ทครับ True4U ถ่ายทอดก็6 โมงเย็นนะหรือว่า 18.0 น.จากเวทีมวยราชดำเนิน
นักมวยใครพร้อมชั่งจริงเลยครับ
8 คู่นะครับอ่ะนางมวยยังไม่มาอ่านคู่มวยไปก่อนนะฮะนางมวยยังตอนนี้สอบไปแล้ว เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็ปล่อยมาชก 115 นะเมื่อเช้านี้มาเหยียบที่ 114 ปอนด์นะหายไป 1 ปอนด์ เจอกับวันมีโชคครับวันมีโชค TKD มวยไทยยิมมา 116 ครับก็ลดไป 1 ปอนด์แทนครับมาแทนนะผมจำไม่ได้มาแทนใครวันมีโชคนี่นะส่วนคู่ที่2 หนึ่งอำนาจครับหนึ่งอำนาจอึงอุบลประชามา110 มา 118.4 นะ ส่วนขุนศึกครับขุนศึกมมหานนท์นี่ก็จากพิทักษ์ทางหลวงนะ ก็มา 119 ครับเกินไป 1 ปอนด์ ส่วนคู่รองนี่แม่ภาคที่ 3 ครับเพชร2ภาคครับ ก็มา 142.9 นะ ส่วนในเจ้ารถพ่วงนี่มา 143.3 อ่ะดูหน้ากระดานก่อนไอ้ดูหน้าตาช่างดูรถพ่วงครับ รถพ่วงว่าช้างมาสอบ 143.3 มานะก็ชกพิกัดนี้เลยนะ ไม่ต้องลดไม่ต้องอะไรกันเลยนะฮะเอาประมาณนี้ นี่เคยเจอเพชรสองภาคมา2 ครั้งนะน่าจะผลัดแพ้ผลัดชนะมาคนละ1 ครั้งนี่รถพ่วงนะฮะ รถพ่วงก็ประมาณ24 ล้อ18 ล้อนะ เป๊ะเลย
ไปที่ซ้ายจะได้อยู่แล้ว
รถพ่วงครับรถพ่วงผู้พันม่วงนะ
143.1
จุดหนึ่งครับ
ลดจุดหนึ่งครับ
รถจุดหนึ่งอ๋อชก143ครับ ส่วนคู่เอกวันนี้ครับภาคที่2ครับหลังจากเสมอกันมานะฮะเพชรนำโชคนี่คนพี่นะสจโต้งวาจีครับ120มา 121.3 ก็เกินไปปอนด์3ส่วนปืนใหญ่พอหลักบุญครับมา 120.7 แต่เมื่อกี้กลับมาเหยียบใหม่เหลืออยู่จุด4นะแต่ปืนใหญ่นี่คือคู่มวยทีวีทั้งหมด4คู่นะสอบหมดเรียบร้อยแล้วคู่1ก็สอบแล้วคู่2สอบแล้วคู่3สอบแล้วคู่4นี่สอบแล้วนะฮะมาดูทางเพจนะเพชรศรีธนนชัย นี่ศิษย์อบตเก่งนะฮะก็มา 98.8 ส่วนสแกดำนี่ก็มา 99.8 นะฮะ เพชรศรีธนนชัยมาแทนนะฮะ คู่ที่6ครับสิงห์เสน่ห์ครับนี่สิงห์เสน่ห์กับเดโช สิงห์เสน่ห์ก็มาเกินเล็กน้อยเดโชนี่ก็ยังไม่ผ่านนะคู่เจ็ดคมเพชรครับคมเพชร สิทธิ์จากติ๊กอุบลมา 110.6 นะฮะจบกัน111นะ ส่วนกัปตันนี่ได้หนัก1 ปอนด์กัปตันเนี่ยแหม่มาเยอะเลย มา 114.3 นะกัปตันเท่ากับลด 2.3 ส่วนคู่เอกคู่ที่2ครับโอเล่ครับนี่โอเล่รักอะไรเนี่ยไตรเดชา100มาแทนนะ132ครับ เขาเจอกับสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำ ก็มา 133.1 ก็ ลด 1.1 นี่คือน้ำหนักสอบล่าสุดตอนนี้นะฮะนี่เดี๋ยวรอยเพชรสองภาคมา เป็นร้อย ปืนใหญ่ดูหนึ่งอำนาจ เอาละ อ่ะประมาณนี้ก่อนพอนักมวยเนี่ยรอช่างเดี๋ยว ไม่มีใครใหญ่มวยนี่ เดี๋ยวรอสักคนสองคนเหยียบตาช่างสักคนสองคนก่อนนะ รอสักครู่นะ คู่แรกนี่เพชรสีดำหรือว่าเพชร หรือว่าเพชรนาคาเนี่ยนะ ผ่านแล้วรออยู่ตาช่างเดี๋ยวก็ผ่านแล้วนะ อ๋อนี่เพชรสองภาคเพชรสองภาคมันมาเท่าไหร่วะชานะ พี่น้องประชาเพชรสองภาคมันเกินไหมเกินเพชรสองภาคมันเกินไหม เกินไหมประชารู้สึกไม่เกิน แล้วไปวิ่งทำไมวะ มันมา142.9เนี่ย เมาไป
ภาคอุบลครับ
วันนี้เจอกับคุณนะคุณศึกเคยไม่เคยชกกันมั้งนะวันนี้ 118มาเกินอ่ะ .4 ซ้อมอยู่เพชรยินดีไหมกี่วันซ้อมมา
ไม่เคยครับ ครับ จุดสี่ 2 อาทิตย์ครับ
เราสไตล์ฝีมือ
ฝีมือครับ
แข้งซ้าย
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
74ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
58ได้อยู่มั้ง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17 18ครับ
ชกมาถึง100ไหม
ยังไม่ถึง
ใกล้เคียงอะนะ
ครับ
70-80นี่มีแน่นอน
ครับ
3 ไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ชนะชลันชนะ ก้องนวลทองแพ้มานาชัยครับ
ก็ชนะ2 ไฟล่าสุดเราชก100เท่าไหร่
15ครับ
วันนี้118ก็ไม่ต้องคุมนะคุมไหม
คุมอยู่ครับเริ่มโตแล้ว
3 โล 4 โลได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณนั้นนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากคนอำนาจเจริญเป็นกำลังแรงใจเชียร์ผมด้วยครับเมื่อนี้ผมชัยชนะกับอำนาจเจริญครับ
โอเคขอช่วงนี้น้องชาย อ่ะ คนนี้เสื้อไอ้ อ่ะมาดูในกระดานในหน้าอะไรที นั่งมวยสอบเสร็จมันก็ไม่มีใครชั่งมันไปวิ่งหมดนะฮะ นี่ครับ เนื้อตัวแต่ละคน อ่ะ มาดูกันอีกรอบหนึ่งหน้ากระดานบางคนที่เข้ามาทีหลังยังไม่เห็นนะฮะ เพชรนาคาครับขาดไม่ปอนนะหรือไอ้เพชรสีดำเดี๋ยวกินน้ำแล้วมาชั่งใหม่นะ วันนี้เจอวันมีโชคครับวันมีโชคก็มาแทน TKD มวยไทยยิม มา116ส่วนหนึ่งอำนาจอุบลครับเกินไป.4นะ ส่วนขุนศึกมออะไรเนี่ย หรือว่า แบบสองไม่ตั้งประมาณ 119.1 นะเกินไป 1.1 ส่วนเพชรสองภาคนี่มันไม่ได้มาเกินนะจะไปวิ่งทำไมเพชรสองภาค นะเพชรสองภาคนี่ไม่น่าจะเกินนะมันจะมา 142.9 ส่วนรับพวกนี่เกินไป 0.3 ตอนนี้เหลือ 0.1 นะ ส่วนเพชรน้ำโชคนี่มา 111.3 นะส่วนปืนใหญ่มา 120.7 แต่เมื่อกี้เหลือ 120.4 คู่ห้าก็ เพชรศรีธนนชัย 98.8 นี่สเกดำ 99.8 สิงห์เสน่ห์ยังไม่มาเดโชยังไม่มาคมเพชรมา 110.6 กับตันมา 114.3 เกินไป 2.3 ส่วน โอเล่ก็มาแทนนะ โอเล่นี่ ยังไม่มาส่วนซีมงคลนี่มา 133.1 เอาละน้ำหนักสอบประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวนักมวยชั่งเสร็จผมก็จะมาปิดตาชั่งให้อีกครั้งหนึ่งนะสวัสดีครับ